คนไข้อยากรู้คุณหมออยากตอบ คุณหมอคะวันพ่อปีนี้อยากบอกอะไรกับคุณพ่อสายกินบ้างคะ
เริ่มต้นต้องรู้จักการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดอาหารหวาน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ควบคุมปริมาณน้ำตาลไม่ให้เกิน 6 ช้อนชาต่อวัน ลดอาหารมัน หลีกเลี่ยงของทอด ใช้การต้มนึ่งแทนการบริโภคน้ำมัน นอกจากนี้ควรเน้นอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมาจากถั่ว ธัญพืช และนมที่มีไขมันต่ำ เน้นอาหารพวกที่เป็นไฟเบอร์ กากใยสูง ลดอาหารแปรรูป เช่นไส้กรอก เบคอน ของหมักดองต่างๆ นอกจากนี้แล้วการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ ทำเพียงเท่านี้ นอกจากห่างไกลจากโรคเบาหวานแล้ว ก็ยังทำให้ห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆอีกด้วยค่ะ
สามารถติดตามสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube Line และ TikTok โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์นะคะ